พฤหัสบดีนี้พบกับโหน่งชาชาชา มิ้นท์มินทิตา ขนมจีนกุลมาศครีมเปรมสินี เป้ยปานวาด พร้อมสองผู้ช่วยอ๋องเขมรัตน์แจ็คแฟนฉัน
สเปคพี่เป้ยเลย
ต้องพิสูจน์อะ
ค่อนข้างเชื่อว่าเป็นเด็ก Gen Y ถูกต้องไหมคะ
ทั้ง Y ทั้ง Z ทั้ง X ได้หมดเลย
น่าจะเป็นรุ่นพี่ผมด้วย
ไอ้โหน่งดึกๆไม่ค่อยนอนทำอะไรวะ
มันก็ไปกับพี่ไง พี่หม่ำพี่หม่ำ
เงินที่ยืมไอ้แจงอะคืนไปยัง
ไอ้แจ๊ดไอ้
เดี๋ยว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 
ระหว่างเป้ยกับครีมคุณสนิทกับใครมากกว่ากันคะ
ไม่สนิททั้งสองคนนะคะ
เอาแล้วแล้วมาทำไมอ่ะ
เขาเป็นคนที่กินเหล้าเหรอคะ
ใช่ค่ะคนคนที่กินเหล้ากินเหล้าเก่งหรือเปล่าเรา ถ้ากินไม่เก่งก็ไม่ไม่ให้เป็นเพื่อนนะคะ
ไม่เคยรับบทนางร้ายอะค่ะแต่ตบเป็นนะคะ
ในร้องข้ามกำแพง